วันที่สามนะครับ ก่อนนอนก็ต้องมาสปาหน้าบำรุงหน้ากันหน่อยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Deep Cleansing นะฮะ ล้างความสกปรกที่ใบหน้า ตัวที่สองก็จะเป็นโฟมนะ โฟมนี้เนี่ยสุดยอดเลยไปศึกษามาเพิ่มเติมว่าสามารถชำระล้างไรฝุ่นออกไปได้ด้วยสุดยอดนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวที่สามตัวเหมือนกับเอ่อผลัดเซลล์ผิว และก็ตัวที่สี่เนี่ย eye cream บำรุงหน้าเข้าไป อันนี้ก็จะบำรุงก่อนที่เราจะลงมาสนะครับ ก็ปาดไปปาดไปให้หน้ามันให้หน้าที่หย่อนคล้อยลงมาเนี่ยเรียบขึ้นไปเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวที่สี่ของเซตสปาหน้าตัวมาสหน้านั่นเอง อันนี้ผมก็ยังมาสไม่เก่งนะ เพราะว่าก็ยังมีรอยที่มันไม่เรียบเนียนทั่วนะฮะ ใช้นิ้วเนาะ ก็มาสครึ่งหน้านะครับ เป็นครึ่งหน้าของคืนวันที่สี่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูลอกหน้าขึ้นมา อ่า มาจนหน้ามาสแห้งแล้วก็ลอกออกมานะครับ ไหนดูซิ โอ้โห ปรากฏเห็นแก้มไหมครับ ฝั่งที่ได้ไม่ได้บำรุงเนี่ย แก้มหย่อนยานนะฮะ ฝั่งที่บำรุงนี่กระชับขึ้นมาเลย แล้วก็เรียบเนียนขึ้น เห็นความแตกต่างนะเนี่ย